สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติล่าสุดให้แม่ๆได้รับทราบเมื่อคืนที่ผ่านมาแม่ๆก็คงจะหายคิดถึงน้องไปแล้วนะครับยิ้มตลอดการแสดงเลยทีเดียว ยอมรับเลยไม่เจอน้องหลายวันคิดถึงมากๆขนาดผมเป็นผู้ชายนะครับเข้าใจถึงความรู้สึกของแม่ๆที่รักน้องมากๆเลยล่ะครับวันนี้น้องมีโพสต์เก็บตกเมื่อคืนที่สิงห์บุรีน่ารักที่สุดสนุกสนานขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานและมาให้กำลังใจหน้าเวทีครับแฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตหลังจากนี้ก็จะเป็นคิวถ่ายรายการยาวๆจะพบน้องได้อีกทีก็สิบหกตุลาคมเลยนะครับและอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องในวันเกิดปีหน้าหลังจากที่น้องมะปรางมีโพสต์ปีหน้าเอากี่ชั้นดีน้าปลาก็มีโพสต์ต่อไปอีกว่าสัญญากับไรอัลไว้นะจะจัดให้ใหญ่กว่าเดิมแม่แม่สู้ไปกับหนูไหมผมเชื่อว่าแม่แม่พร้อมเสมอเพื่อลูกชายคนนี้ปิดท้ายด้วยยอดวิวเพลงใหม่ล่าสุดตัวตึงของสามหนุ่มไรอัลซันฟอร์ปล่อยเพลงไปได้เพียงสามวันกว่าๆเท่านั้นยอดวิวตอนนี้พุ่งมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ การรับชมก็ขยับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับและนี่ก็เป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติล่าสุดในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตน้าปลาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ